การที่น้ำได้มาเป็นผู้จัดการหอศิลป์เอมเจริญแห่งนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีที่สุด เพราะทุกวันเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่ที่สวยงามจริงๆว่าพ่อเนี่ยเลือก location ที่ดีมากทำให้เราเรามีความสุขทุกวันที่อยู่หอศิลป์เอมเจริญนี้ แต่ว่า น้ำไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินไม่มีความมั่นคงในเรื่องของสภาพชีวิตว่าเราจะไปต่อยังไง สิ่งที่น้ำและครอบครัวมีมาตลอดน้ำคิดนะคะว่าที่พ่อมีที่แม่มีเนี่ยคือความหวัง ที่เราไม่เคยหมดหวังเลยพ่อไม่เคยก้มหน้าหาพื้นเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยพ่อจะเชิดหน้ามองมองสูงตลอดแล้วเรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะทำให้เราเนี่ย ไม่ท้อแท้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราเดินทางมาถึงหอศิลป์เอมเจริญอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราจะไปพบและพูดคุยกับศิลปินสาวซึ่งเป็นสายเลือดเข้มข้นของอาจารย์ประเทืองเอมเจริญศิลปินแห่งชาติของเรานะครับ เธอผู้นี้มุ่งมั่นที่จะดูแลรักษาหอศิลป์แห่งนี้ให้คงอยู่ต่อไปให้ได้นะครับ เรื่องราวของเธอจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปพบและพูดคุยกับเธอแล้วครับ
ศรีศิลป์เอมเจริญ คือบุตรสาวคนเล็กของประเทืองเอมเจริญ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ประเภทจิตรกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แม้ว่าจะร่ำเรียนจนจบระดับปริญญาตรีและปริญญาโททางด้านศิลปะ แต่วันนี้เธอกลับต้องละทิ้งความฝันที่จะเป็นอาจารย์ในรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อมารับบทบาทหน้าที่เป็นผู้จัดการหอศิลป์เอมเจริญในเขตอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ตามคำขอร้องของบุพการี
อย่างงานประเภทนี้เราจะเรียกว่า expressionist ก็คือการทำด้วยความรวดเร็ว
คุณน้ำครับเดินมาชมภาพเยอะแยะเลย อยากทราบที่มาของหอศิลป์เอมเจริญนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ต้องบอกว่าโชคดีค่ะเพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จะมีรีสอร์ทข้างๆข้างๆเราเองเนี่ยเขาเปิดเป็นส่วนตัวแล้วก็เชิญพ่อมาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเมืองกาญมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมาแค่ท่ามะกานี่ก็เลยพ่อก็เลยรับคำเชิญแล้วก็มาพักพอมาอยู่ปุ๊บ เกิดติดใจเพราะว่าข้อแรกคือพ่อเนี่ยชอบธรรมชาติชอบความสงบของชนบท
อืม ครับ
ที่นี่ได้ข้อแรกแล้วข้อที่สอง ติดริมแม่น้ำแล้วพ่อเป็นคนที่หลงไหลมาก อยู่ที่ไหนถ้าเผื่อเจอแม่น้ำเนี่ยต้องลงไปไหว้อีกอย่างก็คือมุมมองก็คือพระอาทิตย์
อ๋อ
พระอาทิตย์ตกทางด้านด้านแม่น้ำพอดี มีเสียงนกร้องยามเช้ายามเย็นโอ้โหทุกอย่างลงตัวมากแล้วก็เลยพอมาวาดรูปปุ๊บก็เลยคุยกับแม่บอกว่าโหเนี่ยแม่หนูถ้าเรามีบุญนะพ่ออยากจะมีที่ดินผืนเล็กๆสำหรับทำสตูดิโอวาดภาพพ่ออยากมาอยู่มาวาดภาพที่นี่ของที่ของเราเองแล้วก็เพื่อนบ้านก็เลยได้ทราบข่าวก็เลยบอกว่าอาจารย์อยากได้ไหมล่ะเขาจะแบ่งที่ขายให้ น้ำบอกแม่ ทำหอศิลป์เลยเหรอมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันต้องใช้เงินมากแล้วเราเอาเงินตรงไหนเรามีเงินด้วยเหรอ
อืม
แม่บอกก็ไม่มี พอไม่นานหลังจากนั้นน่ะ มีลูกค้าเข้ามาซื้องานพ่อเอาเงินจากที่ขายงานครั้งนั้นมาทำเป็นอาคารตรงที่เรายืนอยู่ณขณะนี้ค่ะแล้วก็สร้างไปครึ่งหนึ่งสะดุดเพราะเงินหมด แล้วก็หลังจากนั้นอีกประมาณครึ่งปีถึงได้เงินอีกก้อนหนึ่งมาสุดท้ายสร้างอาคารนี้สำเร็จ
และหอศิลป์แห่งนี้เนี่ยมีการจัดแสดงศิลปะยังไงบ้างครับ
หอศิลป์ของเราเองเนี่ยมีด้วยกันหลักๆคือสองอาคารที่เราใช้งานจริง ส่วนที่เป็นอาคารหลังใหญ่ตอนแรกเลยพ่อต้องการที่จะให้
อันนี้คือหลังใหญ่
นี่หลังใหญ่เราเรียกว่าอาคารวงกลมพ่อจะให้เป็นสำหรับแสดงคือเวลาเราเชิญศิลปินข้างนอกมาหรือว่าใครที่ทำงานศิลปะแล้วสนใจอยากจะมีพื้นที่ในการจัดแสดงเราเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้
ครับผม อืม
แต่งานของพ่อเนี่ยเจ็ดเมตรเราก็ต้องใช้พื้นที่ใหญ่เลยบอกว่าถ้างั้นของพ่อเนี่ยอยู่อาคารนี้แล้วก็อย่างอาคารที่เป็นหลังเล็กกว่าเนี่ยเราเรียกว่าอาคารสามเหลี่ยมเป็นสำหรับให้สำหรับศิลปินรับเชิญ ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยนานที่สุดเลย น้ำเป็นลูกคนที่สิบสอง ของพ่อนะคะแล้วก็เป็นคนเดียวที่เรียนศิลปะแต่ว่าจริงๆพ่อเองเนี่ยพ่อไม่ได้บังคับว่าลูกแต่ละคนจะต้องเดินทางสายไหนแต่ว่าน้ำรู้สึกว่าน้ำมีความผูกพันแล้วก็ชอบเพราะว่าเราเห็นทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยวาดรูปทั้งคู่เลยแล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเวลาที่พ่อไปวาดรูปตามทุ่งนาเนี่ยเราก็ตามไปก็จะหิ้วกระดานสเก็ตแผ่นหนึ่งแล้วก็ตามเข้าไปเขียนรูปทุ่งนาด้วยพอถึงเริ่มโตขึ้นมาเป็นระดับมัธยมเขาก็เริ่มให้ให้เลือกสายว่าเราจะหันเหไปทิศไหนใช่ไหมคะน้ำก็มาสอบเข้าที่ไทยวิจิตรศิลป์พอเราเรียนจบปุ๊บ อาก็โทรมาบอกว่าเขาแนะให้ไปที่ประสานมิตรจนเรียนจบแล้ว ได้มีอาจารย์ที่สนิทกันเนี่ยก็ ขอให้น้ำไปช่วยสอนที่สวนสุนันทาน้ำก็รู้สึกว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยมันใช่มากกว่าเราอยากจะสอนเด็กประมาณนี้แล้วเราก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วก็เรียนปริญญาโทพอเรียนจบปุ๊บ ก็จังหวะดีว่าหอศิลป์เสร็จเมื่อปีห้าสิบ แม่ก็เลยขอเอาไว้ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็ปรึกษากันว่า เราก็ไม่มีคือลูกๆคนอื่นเนี่ยมีงานของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีใครสายตรงมาสายศิลปะมีน้ำคนเดียว ก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกน้ำเนี่ยมาช่วย เพื่อที่จะได้ทำให้หอศิลป์เนี่ยมันมันอยู่ต่อได้
ทราบข่าวว่าคุณน้ำเองเนี่ยจบทางด้านศิลปะแสดงว่า ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหอศิลป์นี้เป็นอย่างดีสิครับ
ต้องบอกว่า ดีเยี่ยมหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าน้ำสามารถวาดรูปได้จะอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับศิลปะน้ำทำได้หมดเลยแต่เรื่องของการบริหารเนี่ย น้ำเป็นศูนย์เลยค่ะเพราะว่าน้ำไม่รู้เรื่องของการจัดการ
แต่มันยากเหรอครับ
ค่ะตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่า พ่อกับแม่ให้ให้น้ำมาตรงนี้
ครับ
เรายังทำตามคำสั่ง แต่ว่าเกิดปัญหา ว่า พ่อเกิดมาป่วยพอดี เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะรันต่อไปยังไง
โอ้ ทางครอบครัวและคุณน้ำเนี่ย มีวิธีการจัดการยังไงต่อไปครับเนี่ย
พอเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะเดินต่อยังไงเพราะว่าเราต้องใช้ทุกอย่างไม่ว่าจะใช้เรื่องของเงินใช้เรื่องของความคิดใช้เรื่องของทุกๆอย่างเนี่ยที่มันจำเป็นที่ต่อการให้หอศิลป์เนี่ยดำเนินต่อไปแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าคือเขามีความ คือเขารู้สึกเนี่ยว่าลูกน้ำเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อตรงเนี้ยเขาไม่รู้หรอกนะว่าเราจะเดินไปได้สวยแค่ไหนแต่เรารู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถเดินตามสิ่งที่พ่อได้ตั้งตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่ที่แรกเนี่ยเราเดินไปได้ คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้ อยากจะให้ที่แห่งนี้ให้หอศิลป์เอ็มเจริญเนี่ยเป็นที่ที่ปลูกฝังเรื่องของศิลปะให้ได้คนได้ศึกษาว่าผู้ชายคนหนึ่งที่มาจากคนที่เรียนจบเพียงแค่ป สี่ แต่ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นวันหนึ่งได้รับการเชิดชูเกียรติได้ศิลปินแห่งชาติเขามีความเป็นมายังไงทำไมเขาถึงทำได้อยากจะให้รุ่นหลังเนี่ยได้เห็นถึงชีวิตเพื่อเป็นตัวอย่างว่าทุกๆคนที่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นว่าถ้าคุณมีความรักจริงในสิ่งที่เขาทำอยู่
อืม
สักวันจะต้องประสบผลสำเร็จอย่างที่อาจารย์ประเทืองเป็นในวันนี้
แม้ว่าจะต้องผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการคอยดูแลหอศิลป์เอมเจริญที่จัดแสดงผลงานของคุณพ่อคืออาจารย์ประเทืองเอมเจริญ และผลงานของศิลปินท่านอื่นๆ แต่ศรีศิลป์เอมเจริญหรือน้ำก็มิได้หวาดหวั่นที่จะทำหน้าที่รักษาสมบัติของครอบครัว เธอต้องเผชิญอุปสรรคมากมายได้เรียนรู้การแก้ไขปัญหานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อให้หอศิลป์ที่เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อยังคงอยู่ และเพื่อให้ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่าได้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจรับใช้สังคมต่อไป
คุณน้ำครับผมว่าเนี่ยการสร้างหอศิลป์เนี่ยจริงๆผมว่ามันก็ยากแล้วนะครับ แต่ว่าจะดูแลรักษาให้มันคงอยู่ตลอดไปและเก็บผลงานต่างๆของหอศิลป์เนี่ยให้มันคงอยู่ให้ลูกหลานดูเนี่ยมันยิ่งยากขึ้นไปอีกฮะ
พอเราเปิดหอศิลป์ปุ๊บเรารู้แล้วว่าเมื่อเราทำหอศิลป์เรามีแต่เรื่องของการให้อย่างเดียว
อืม
เราไม่มีอะไรที่รับกลับมาเลยเพราะฉะนั้นเงินเราก็ต้องจ่ายออกไปทุกเดือนทุกเดือนพอปีแรกผ่านไปได้ไม่มีปัญหา ปีที่สองเราเริ่มเราเริ่มค่อยๆลำบากขึ้นแหละเพราะว่า
อืม
รู้แล้วว่ายอดเงินในธนาคารเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็พ่อก็ป่วยด้วย
โอ้โห
ซึ่งจะต้องใช้เงินเยอะเท่ากับว่าเงินก้อนเดียวเราต้องดูแลในทุกๆส่วนเลย
อืม
พอปีที่สามปุ๊บ เราเริ่มเริ่มหนักคือหนักหนักที่สุดแล้วเพราะว่าเงินก้อนนี้มันหายไปเรียบร้อยแหละแม่ก็แต่ว่าโชคดีที่ว่าแม่เนี่ยมีทองอยู่ ก็เริ่มที่จะเอาทองเนี่ยไปจำนำใช่ค่ะก็ค่อยๆเอาทองออกไปทีละเส้นทีละเส้น
เอาทองเลยเหรอ
พอมาถึงปลายปีเองเนี่ย ทองหมด แม่ก็บอกว่า เราจะไม่มีแล้วนะลูกน้ำตอนนี้เหลือทองเส้นสุดท้าย
อืม
น้ำก็อ้าว งานเข้าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินของที่บ้าน
ครับ
แม่จะเป็นคนจัดการทั้งหมดน้ำก็บอกอ้าวแล้วเราจะทำไงล่ะแม่ แล้วหอศิลป์เราจะเราจะไปต่อยังไงถ้าเราไม่มีเงิน แต่ตอนนี้น้ำก็คุยกับแม่ว่า มันไม่ได้แล้วแม่
อืม
คือถ้าเราจะรอคิดว่า รอให้ให้ฟ้าลิขิตให้คนดลใจให้คนเข้ามาซื้องานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าบางปีเองอ่ะสองปีสามปีไม่เคยขายงานได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เหรอ
ค่ะ การขายงานศิลปะเป็นเรื่องยาก คราวนี้น้ำก็คุยกับแม่ว่าเราต้องเปลี่ยนแหละคือเราต้องหาทางทำอะไรที่ที่เรามีเงินกลับเข้ามาแล้วก็เลยดูว่าอะไรที่เราพอที่จะขายได้โดยที่เรายังไม่ต้องยังไม่ต้องใช้ทุนใหม่ เราก็ไปทำเสื้อ แล้วก็แต่ว่ามีหนังสือหนังสือที่พ่อเนี่ยเคยพิมพ์เอาไว้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนมากคนเข้ามาก็จะซื้อง่ายใช่ไหมคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกได้ตัวน้ำเองน้ำก็เปิดเพจหอศิลป์ ก็คุยกับพี่สาวว่าเนี่ยตอนนี้เขาชักไม่ค่อยไหวแล้วอ่ะมัน เราไม่รู้ทำไงดีเดี๋ยวเกิดไม่มีเงินแล้วเราจะทำยังไงเราจะเดินต่อไปไม่ได้นะไม่อยากให้สิ่งที่พ่อทำมาเนี่ยอุทิศมาทั้งชีวิตเนี่ยมันต้องจบณวันนี้ พี่สาวก็เลยบอกว่าเออแล้วน้ำมีไอเดียไหมน้ำก็บอกว่าน้ำมาคิดว่าน้ำอ่ะจะวาดภาพเหมือนเพราะว่าพอทำได้พี่สาวก็พี่นูตเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นก็ลองเอาเลยน้ำลุยเลยเขาหาตลาดให้เองแต่เขาอยู่อเมริกาก็เลยเริ่มว่าเขียนเป็นรูปพี่สาวหลานชายหลานสาวก็คือแล้วก็เอาเงินจากเขาก็ส่งเงินมาให้แล้วเขาก็เอาภาพพวกนั้นเนี่ยไปเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูก็ได้ลูกค้าจากทางพวกเพื่อนๆก็คือเป็นจุดเริ่มต้นว่าเป็นสิ่งที่เราทำจากมือของเราเอง แล้วก็หลังจากนั้นถึงเริ่มขายหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่เรามีอยู่แล้วแต่ปกติเนี่ย ถ้าเผื่อว่าคนไม่ได้เข้ามาก็ไม่มีคนรู้ว่าเรามีของสินค้าพวกนี้อยู่ก็เลยลงเพจว่าถ้าใครสนใจก็จะให้พ่อเนี่ยเซ็นชื่อให้แล้วก็ จะส่งทั่วประเทศในลักษณะนี้ค่ะก็ได้ได้การตอบรับ พอสมควร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นงานของในครอบครัวเป็นงานของแม่ เพราะว่าแม่นี่ก็เป็นศิลปินด้วยทำงานศิลปะ
ทำไมถึงต้องขอให้น้องน้ำมาดูแลหอศิลป์มาบริหารหอศิลป์เอ็มเจริญ เพราะว่า เขาเนี่ยมีในลักษณะของการที่จะดูแล ที่จะอนุรักษ์สิ่งที่พ่อได้ทำเอาไว้ได้มากกว่าลูกคนอื่น ลูกคนอื่นเขาก็ไม่ได้เรียนทางนี้มา แต่น้องน้ำเนี่ยตอนที่เขาเรียนจบเนี่ยแม่บอก เขาอยากจะเป็นครู บอกอย่าไปเป็นเลยครูเนี่ยมีคนทำได้เยอะ เป็นเยอะอยู่แล้ว แต่คนที่จะมาดูแลหอศิลป์ให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยในสิ่งที่พ่อได้สร้างไว้เนี่ยมันไม่มี แต่ที่น้องน้ำทำได้เนี่ยเพราะน้องน้ำเนี่ยมีความถนัดและมีความรักที่จะทำ
ก็เท่าเท่าที่ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมคะน้ำเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวค่ะแล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงมาก พอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เขามีเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวเราเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ทำที่ดีที่สุดก็คือว่าให้กำลังใจน้ำแล้วก็คือไม่ว่าจะให้ทำอะไรหรือว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยทุกอย่างพร้อม
เวลาผมทำงานศิลปะเนี่ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้อะไรจากสิ่งที่ผมทำแต่ผมคิดตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำจะให้อะไรกับสังคมได้เท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือ อยากให้มวลชนเขามีโอกาสได้รับรู้สิ่งที่เราต้องการสื่อออกไปสู่สังคมให้มากที่สุดเราก็ต้องอาศัยตัวหอศิลป์เนี่ยเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมระหว่างผู้สร้างกับผู้เสพให้มาเจอกันอันแรกเลยก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดี ที่ที่มีกุลบุตรกุลธิดาที่เขาเขารู้ว่า เจตนารมณ์ของพ่อนี่คืออะไร
บางทีเราไม่รู้ว่าการที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย น้ำไม่รู้ว่าน้ำจะนำพาไปได้ไกลแค่ไหนแต่น้ำรู้ว่าน้ำต้องทำให้มันได้เราต้องเป็นคนขึ้นมาเพื่อที่จะคุมเกมให้อยู่ด้วยตัวของเราเอง พอถึงวันนั้นปุ๊บเราต้องเห็นแล้วว่าเราจะทำยังไงให้หอศิลป์เนี่ยเดินหน้าต่อเพราะรู้ว่างานของพ่อมีมูลค่าที่สูงมาก น้ำหักมุมได้ง่ายๆโดยที่น้ำเอาไปส่งที่แกลเลอรี่น้ำอยู่รอดอย่างสบายๆให้หอศิลป์อยู่รอดด้วยแต่น้ำไม่เลือกทางนั้นเพราะว่าการที่เราจะขายภาพพ่อเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราค่อยๆเอาสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตเนี่ยค่อยๆหายไปทีละส่วนทีละส่วน แต่น้ำก็ไม่มีทางที่ว่าจะทำยังไงให้มันมีความมั่นคงว่าเราจะหาเงินร้อยล้านหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเพื่อที่มันจะ support ให้มันอยู่ได้ตลอดไปในวันนี้น้ำคิดได้แต่ว่า น้ำต้องเริ่มอะไรที่มาจากตัวเรามาจากตัวน้ำเองทำให้มันมีรายได้เข้ามาค่อยๆก้าวเพราะว่า น้ำไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่ว่าน้ำเป็นคนสาน เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำเป็นคนสานต่อเนี่ยน้ำก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กๆเราต้องทำในสิ่งที่เราทำได้
คุณผู้ชมครับด้วยความรักในครอบครัวรักในงานศิลปะหล่อหลอมทำให้คุณน้ำศรีศิลป์เอมเจริญ เป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งนะครับและเธอเลือกที่จะดูแลหอศิลป์เอมเจริญนี้ให้คงอยู่ต่อไป และผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับเพราะเธอเชื่อมั่นว่าถ้าเธอไม่ท้อถอยอย่างไรก็แล้วแต่ลมหายใจของหอศิลป์เอมเจริญก็คงอยู่ต่อไปแน่นอนครับ และนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับ ในช่วงหน้าพบกับสกู๊ปคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีวันนี้ตามมาดูกิจกรรมของชมรมอาสาอนุรักษ์สิ่งดีงามนะคะ ที่พวกเขาได้รวมตัวกันมาดูแลรักษาและฟื้นฟูป่าชายเลนที่โรงเรียนธรรมชาติป่าชายเลนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
คือที่มาของชมรมอาสาสมัครอนุรักษ์สิ่งดีงามนะครับ มาเริ่มต้นจากการที่เราอ่ะกลุ่มเล็กๆห้าหกคนไปช่วยงานที่วัดครับ พอผ่านนานวันเข้าก็จะเริ่มเป็นสิบยี่สิบคนครับ งานที่วัดคือไปช่วยรับสังฆทาน กวาดลานวัดเดินตามพระบิณฑบาตนะครับ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาร่วมทำบุญที่วัดนะครับ พอคนเยอะขึ้นเราเลยตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาครับ คือกลุ่มอนุรักษ์สิ่งดีงาม คือเราทำพื้นที่ให้คนมาแสดงออกซึ่งความดีร่วมกันนะครับ คือที่มาของกลุ่มอาสาสมัครอนุรักษ์สิ่งดีงามครับสำหรับวันนี้นะครับชมรมของเราก็มาร่วมกันสร้างป่าเลนเทียม การสร้างป่าเลนเทียมคือการปักไม้ไผ่ทำแนวดักตะกอนดินนะครับ เพื่อลดแรงน้ำไม่ให้กระทบชายฝั่งครับ ไม่ให้กระทบต้นกล้าอ่อนครับ เพื่อให้กล้าอ่อนรอดนะครับ ความคาดหวังในการก่อตั้งชมรมนี้ขึ้นมานะครับ คือหนึ่งคือผมอยากให้คนอ่ะ เอาด้านดีมาแชร์กันมาพัฒนาร่วมกันนะครับ คือผมคิดว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองแล้วดีแล้ว เดี๋ยวสังคมและคนรอบข้างจะเปลี่ยนตามเราเองครับ การทำความดีเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะครับ และชมรมเรานะครับ คือรวมตัวกันใน Facebook นะครับ ผ่านคือเว็บไซต์เครือข่ายจิตอาสากับธนาคารจิตอาสาครับ แต่มีทั้งนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและข้าราชการบุคคลทั่วไปครับ มารวมกันเพื่อทำความดีในแต่ละครั้งครับ วันหนึ่งเรารู้สึกว่างานของเราคือการทำให้เขามีความสุขอะ สุขทั้งทางโลก สุขทั้งทางธรรมอะครับ คือการนำมาทำอะไรอย่างเงี้ย ประโยชน์หลักคือประโยชน์แก่ตัวเองครับ จริงๆครับ มันมีความสุขจริงในการให้ครับ
การปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้รู้จักการเสียสละ สามัคคี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม คือการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นเองนะคะ คนไทยใจดีอยู่แล้ว
สิ่งที่น้ำและครอบครัวมีมาตลอดคือความหวัง ที่เราไม่เคยหมดหวังเลย พ่อไม่เคยก้มหน้าทุกครั้งเนี่ยพ่อจะเชิดหน้ามองมองสูงตลอด และเรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะทำให้เราเนี่ย ไม่ท้อแท้